ครับคลิปนี้ก็มาชมการผลิตเครื่องมือพิเศษใช้เองนะครับ เวลาเราประกบเหล็กสองชิ้น มันจะมีความห่างนะครับ มันไม่แนบสนิทนี่นะครับ จะมองเห็นช่องว่างนะครับ ถ้าเอามือบีบเวลาเชื่อมมันจะร้อนมือเราครับ เราต้องผลิตเครื่องมือพิเศษขึ้นใช้นี่ครับ เป็นตัว เอส ผมใช้เหล็กตันครับ ระยะห่างของช่องก็สิบเอ็ดเซนนะครับ เนื่องจากเหล็กที่เราประกบนี่มันเป็นสิบเซนก็ให้ใหญ่กว่าเหล็กที่เราประกบสักหนึ่งเซนนะครับ เวลาเราเข้าครับเวลาเข้าช่องเนี่ยมันจะง่ายสะดวก เราก็เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เอียงซ้ายหรือเอียงขวาก็ได้นี่ครับ เหล็กก็จะแนบสนิท เราก็แต้มไว้ก่อน แต้มเป็นช่วงเป็นช่วงไว้ก่อน ทั้งสองด้าน นี่นะครับจะง่ายสะดวก แนบสนิทด้วยนะครับ